นักข่าวสาวช่องดัง ไลฟ์ทั้งน้ำตา ถูกพระเอกดัง ด่าเหี้ยกลางลานจอดรถ เรื่องนี้ถ้าไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอก เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 สองผู้สื่อข่าวสาวไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กทีวีพูลเล่าเหตุการณ์หลังถูกพระเอกชื่อดังต่อว่ารุนแรง เจ้าตัวเล่าว่าเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นหลังสัมภาษณ์เรื่องความสัมพันธ์ของพระเอกหนุ่ม กรณีควงสาวนอกวงการและมีภาพหลุด เนื่องจากเพิ่งมีข่าวเลิกรากับอดีตนางเอกชื่อดัง และสังเกตว่าหลายคำถามฝ่ายพระเอกหนุ่มไม่สะดวกใจที่จะตอบ ระหว่างนั้นยังพยายามสอบถามกับผู้จัดการดาราท่านนี้เกี่ยวกับอดีตแฟนสาว ซึ่งเป็นนางเอกดังที่ติดโควิด ว่ามีการติดต่อเพื่อพูดคุยแสดงความห่วงใยกันหรือไม่ แต่ฝ่ายผู้จัดการถามกลับว่านั่นคือคำถามที่ควรถามหรือไม่ทำให้ตนไม่กล้าสอบถามกับพระเอกคนดังโดยตรงภายหลังเสร็จงานมีโอกาสได้พบกับพระเอกรายนี้ที่บริเวณลานจอดรถ จึงเข้าไปทักทายในฐานะแฟนคลับที่ชื่นชมพระเอกท่านนี้เป็นการส่วนตัว ประกอบกับเป็นคนภาคเดียวกัน ผู้สื่อข่าวสาวระบุทันทีที่ทักทาย สวัสดีค่ะพี่ ฝ่ายพระเอกหนุ่มตอบโต้กลับมาว่าถามเหี้ยนะ ผู้สื่อข่าวสาวเล่าทั้งน้ำตาและยืนยันว่าฝ่ายพระเอกพูดคำนี้จริงๆ พร้อมตั้งคำถามถึงความเหมาะสมว่าพระเอกท่านนี้ควรพูดเช่นนี้ต่อหน้านักข่าวหรือไม่ ฝ่ายนักข่าวสาวระบุว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ตนเสียความรู้สึกมาก ขณะที่ชาวเน็ตต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย บางส่วนก็ยังคงเฝ้าติดตามคำชี้แจงและข้อเท็จจริงจากพระเอกรายนี้อีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย